สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำผัดมักกะโรนีไก่กันครับก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็นเนื้ออกไก่ครับ ไข่ไก่ครับใช้ทั้งหมด4ฟองนะ เนยสดครับวันนี้ผมใช้เป็นรสเค็มนะครับ กระเทียมสับ หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ ต้นหอม ซอสมะเขือเทศ น้ำตาลทราย พริกไทย น้ำมันมะกอก และวันนี้ผมก็จะมีนี่เลยครับ Agnesi chifferi rigati เบอร์ 50 ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งหัวใจหลักครับ ที่จะช่วยให้เราทำผัดมักกะโรนีได้อร่อยสุดๆเลยครับ เพราะว่าเมนูผัดมักกะโรนีนะครับ จะอร่อยหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับเส้นที่เราใช้เป็นหลักเลยครับสำหรับ Agnesi chifferi rigati ก็จะเป็น Pasta ข้องอนะครับ หรือว่าที่เราคุ้นเคยกันในชื่อของ Macaroni นะ เป็นเส้น Pasta คุณภาพต้นตำรับอิตาลีแท้เลยครับ เคล็ดลับความอร่อยของเมนูนี้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็เนื้ออกไก่ครับอันนี้เราสามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการเลยนะครับ ใครจะใช้เป็นอกไก่หรือว่าสันในหรือว่าจะเป็นเนื้อสะโพกอย่างนี้ก็ได้เช่นกันครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะ หั่นเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ เวลาหั่นเนื้ออกไก่เนี่ยครับ ผมก็จะหั่นให้ออกชิ้นค่อนข้าง หนานิดนึงนะครับ เพื่อเวลาที่เราทำเสร็จแล้วจะได้ไม่แห้งกระด้างเกินไปครับ นี่ครับผมจะหั่นชิ้นประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ให้เราลวกเส้น Macaroni ไว้ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งน้ำร้อนมาจนเดือดจัดได้ที่แล้วครับ แล้วก็เติมเกลือลงไปเล็กน้อยครับ เกลือก็จะช่วยเพิ่มรสชาติให้กับเส้น Macaroni ของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็นี่เลยครับ Agnesi chifferi rigati ครับ เส้น Macaroni ของเราวันนี้นะครับ วิธีการต้มเส้นครับ ถ้าเกิดใครชอบทานแบบ al dente นะครับ คือเส้นจะมีความกรึบๆหนึบๆหน่อยนะ ก็ให้ต้มที่ 7 นาทีครับ แต่เกิดใครชอบทานแบบนุ่มๆครับ ก็นี่เลย 9 นาทีครับ ตรงที่ผลิตภัณฑ์จะมีบอกอยู่นะครับ แล้วก็ เปิดถุงแล้วก็ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ปริมาณนี้ก็ตามความต้องการได้เลยนะครับ อย่างวันนี้ผมทำก็จะทานหลายคนครับ ก็จะใส่ Macaroni เยอะนิดนึงนะครับ เทไปได้เลยครับ ใส่ก็ปิดไว้ได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ให้เราจับเวลานะครับที่ 7 นาทีนะ ใส่เส้นลงไปก็ คนเล็กน้อยนะครับ เพื่อกันไม่ให้เส้นติดกับก้นหม้อนะครับ แล้วก็ปล่อยต้มไปเรื่อยๆได้เลยครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ผมก็ต้มมาจนครบ 7 นาทีเรียบร้อยแล้วครับ ก็ให้เราลองเช็คดูนะครับว่าเส้นสุกเป็นที่พอใจหรือยังง่ายๆเลยครับนำขึ้นมาชิมดูก็ได้ครับ ระวังร้อนนะครับ นี่นะครับ ถูกใจเลยครับ เป็น อัลเดนเต้ เลย แล้วก็ให้เราปิดเตาได้เลยนะครับ แล้วก็ นำเส้นมักกะโรนีเรามา ใส่ลงไปในน้ำเย็นนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำอุณหภูมิปกตินะครับ เราใส่เส้นลงไปเพื่อจะหยุดความร้อนของเส้นนะครับ เส้นจะได้สุกในระดับที่เราต้องการได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ให้เราสะเด็ดน้ำเส้นมักกะโรนีให้ดีนะครับ แล้วก็เคล้ากับน้ำมันมะกอกไว้ก่อนเลยครับ เล็กน้อยพอนะ นี่เราเคล้ากันไว้เผื่อเวลาเส้นเย็นตัวจะได้ไม่เกาะกันครับ เท่านี้แหละครับ เสร็จแล้วเราก็มาลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็เปิดเตาตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนก่อนเลยครับ น้ำมันพอประมาณพอครับ พอกระทะน้ำมันเริ่มจะร้อนครับ ก็กระเทียมครับใส่ลงไปเลย ตามด้วยเนื้อไก่ของเราครับ นี้เราจะ ผัดให้เนื้อไก่สุกสักประมาณ 50% ก่อนนะครับ เนื้อไก่มีความหนาเดี๋ยวถ้าเกิดเราผัดไม่สุกดีเดี๋ยวจะทำให้ไม่สุกถึงข้างในได้ครับสัก 50% พอ ถ้าผัดสุกมากเกินไปเดี๋ยวก็จะแข็งกระด้านทานไม่อร่อยครับ เนี่ยครับ พอเนื้อไก่มันสุกได้ขนาดนี้ผมพอใจแล้วครับ ก็ตามด้วยไข่ไก่ครับ ใส่ไข่ลงไปแล้วก็รอสักครู่นะครับ รอให้ไข่เริ่มที่จะเซตตัวขึ้นมาก่อนนะครับ มักกะโรนีนี่ก็จะเป็นเมนูที่คุ้นเคยกันเลยครับ รับรองได้ว่าทุกคนน่าจะชอบทานครับ ยิ่งเป็นช่วงเด็กๆนะ เพราะจะมีทั้งรสหวานอมเปรี้ยวครับ มีเค็มหน่อยๆ แล้วก็ตัวเส้นก็จะอร่อยครับ นี่เด็กๆผมก็ชอบทานมากครับ ผัดมักกะโรนี ถึงทุกวันนี้ก็ยังชอบทานอยู่ครับ ทำง่ายด้วยครับเมนูนี้ พอไข่เริ่มที่จะพอเซ็ตตัวขึ้นมาครับ ก็เนยสดนะครับ ใส่ลงไปได้เลย ใช้เป็นรสจืดหรือว่ารสเค็มก็ได้นะครับ เพราะว่าปริมาณไม่ได้มาก ไม่มีผลกับรสชาติเท่าไหร่ครับ อันนี้เราใส่เนยลงไปเพื่อเพิ่มความหอมให้กับตัวผัดมักกะโรนีของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีจะไม่ใส่ก็ได้เช่นกันนะ น้ำมันที่ใช้ก็เหมือนกันครับ ใช้เป็นน้ำมันพืชปกติก็ได้เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีน้ำมันมะกอก พอไข่เริ่มเซ็ตตัวก็คนๆสักหน่อยครับ ตอนแรกจะติดกระทะนิดนึงนะครับ เพราะว่าในส่วนของเนื้อไก่กับกระเทียมจะมีความเหนียวครับ ก็จะทำให้กระทะติดนิดนึง แต่เดี๋ยวพอไข่เริ่มเซ็ตตัวดีก็จะไม่ติดแล้วครับ นะครับ พอไข่เริ่มที่จะสุกขึ้นมาครับ อันนี้เราก็ ผัดให้ไข่เซ็ตตัวได้ที่ก่อนเลยนะครับ ไข่ที่ติดกระทะอยู่ก็จะหลุดออกมาได้ง่ายนะครับขูดเบาๆก็เอาออกแล้ว นี่ขูดออกให้หมดก่อนเลยนะครับ ตามขอบกระทะจะได้ไม่ไหม้นะ ใช้ไฟแรงขึ้นมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ นะครับ พอไข่สุกได้ขนาดนี้ใช้ได้แล้วครับ ก็ตามด้วยเส้น Macaroni ครับ ได้เลย เส้น Macaroni ก็ เป็นอัลเดนเต้ดีเลยครับ กรึบๆหน่อยๆนะ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบกรึบๆครับ ชอบนุ่มๆหน่อยก็ให้ต้มสักประมาณ 9 นาทีครับ หรือว่าต้มตามความต้องการได้เลยนะครับ ใช้วิธีการลองชิมเอาได้เลย เสร็จแล้วก็ให้เราปรุงรสชาติได้เลยนะครับ ซอสมะเขือเทศครับ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวครับ ก็พริกไทยนะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยนะครับ ซอสน้อยไปนิดหนึ่งเอาซอสไปหน่อย ปรุงได้ตามความชอบนะครับ รสชาติอันนี้ใครชอบทานรสชาติประมาณไหน เปรี้ยวหวานเค็มนิดๆครับโดยหลักๆแล้ว แต่ว่าอย่าลืมเผื่อในส่วนของมะเขือเทศด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีมะเขือเทศ นี้เดี๋ยวลองชิมรสชาติดูครับว่ารสชาติถูกใจหรือยัง โอเคแล้วครับ รสชาติดีแล้ว ก็ตามด้วย หอมใหญ่แล้วก็มะเขือเทศครับ อันนี้ถ้าเกิดใครชอบทานหอมใหญ่ให้ออกนิ่มๆหน่อยก็ใส่ไปก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ ใส่ให้เร็วขึ้นได้เลยครับ แต่ก็ชอบทานหอมใหญ่ให้กรอบๆหน่อยก็ใส่ประมาณนี้ครับ ปรุงรสชาติได้ที่แล้วก็ใส่หอมใหญ่ตามได้เลยครับ ผมไม่ชอบให้สุกมากครับ อันนี้ขอแบบออกกรอบๆหอมๆหน่อยครับ ถ้าเกิดน้ำงวดแห้งเกินไปก็ใช้เป็นน้ำต้มเส้นก็ได้ครับ เติมเล็กน้อยนะครับ ให้พอมีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิก สำหรับเส้นมักกะโรนีแอคเนซี่นะครับก็จะเป็น Pasta ข้องอที่มีรูตรงกลางแล้วก็มีรอยหยักอยู่ด้านรอบๆนะครับ จะช่วยให้ตัวเส้นมักกะโรนีจับกับซอสได้ดียิ่งขึ้นครับ เวลาทานก็จะได้รสชาติที่เข้มข้นเลยครับ พอทุกอย่างสุกได้ตามความต้องการแล้วครับ ก็ต้นหอมครับใส่ลงไปได้เลย เท่านี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วปิดเตาได้เลยครับ ต้นหอมโดนความร้อนที่สะสมอยู่แป๊บเดียวก็จะสุกแล้วก็หวานดีเลยครับ นี่เลย สิเท่านี้แหละครับ เราก็จะได้ทาน ผัดมักกะโรนีไก่ที่ หอมแล้วก็เส้นเป็นอัลเดนเต้กรึบๆดีเลยครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำทานได้ง่ายๆ แล้วก็อร่อยมากครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ